สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเติมแบตเตอรี่หรือการชาร์จแบตหรือการ ชาร์จไฟ ให้กับทางใจครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ แนวคิดและการปฏิบัติที่ลุงบุญส่งทำมาแล้วประสบความสำเร็จครับนั่นก็คือในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการเลี้ยงควายหรือทำปศุสัตว์ที่ลุงบุญส่ง ใช้ภาคบังคับ ในเรื่องของ การ กำจัดในเรื่องของ กิเลสความอยากของคนเราหรือของลุงบุญส่งนั้น ลงไปได้ค่อนข้างมากครับ จึงทำให้ลุงบุญส่งนั้น ประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลควายหรือการเลี้ยงควายครับ นี่เป็นข้อมูลและเป็นแนวคิดและข้อเสนอแนะเพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นนำไปคิดและเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อที่จะให้ ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากความยากจนหลุดพ้นจากหนี้สินหรือหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของท่านเองครับ ที่จะเป็นผู้ลิขิต ชีวิตของตัวเองให้ มีความสุขหรือมีความทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับตัวท่านครับว่าจะปฏิบัติได้จริงและต่อเนื่องหรือไม่ครับ นี่คือที่เป็นผลประจักษ์ที่ลุงบุญส่งต้องออกคลิปโดยตลอดก็คือควายที่ลุงบุญส่งทำอาชีพมาหลายๆอาชีพหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ อย่างที่ลุงบุญส่งหวังเป็นเพราะอะไรครับ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจและเราไม่สามารถหยุดในเรื่องของ เขาเรียกว่า ไฟแห่ง ราคะโทสะและโมหะของตัวเองได้นั่นเอง เพราะไฟตรงนี้นั้นพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นไฟ เขาเรียกว่า เป็นไฟที่เผาไหม้ทางด้านจิตใจครับให้ตัวเรานั้นเองไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตครับ นี่ก็คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งบอก นะครับนะเป็นข้อเสนอแนะนั่นก็คือในเรื่องของ การ ชาร์จแบต หรือการชาร์จ แบตทางใจ จะสร้างหรือชาร์จได้อย่างไรครับลองติดตามแนวคิดและหลักปฏิบัติของลุงบุญส่ง ในต่อไปครับ ที่ลุงบุญส่งบอกว่าชาร์จแบต นั้นก็คือในเรื่องของเติมไฟนั่นเอง เติมไฟเติมพลังเพื่อที่ต่อสู้กับชีวิตเพราะฆราวาสของเรานั้นมันมีในเรื่องของ อ่าความเขาเรียกว่า ความทำให้เรานั้นหลงไหลใฝ่ฝันไปในเรื่องของกิเลสหรือความอยากของเรานั้นมากมายเพราะในปัจจุบันนั้นมีในเรื่องของ เทคโนโลยีขึ้นมา ก็เป็นในเรื่องของการกระตุ้นกิเลสของเราให้มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของ การอยากมีอยากได้อยากเป็นนั้นก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับทุกเดือนทุกปี จึงทำให้คนเรานั้นเขาเรียกว่า เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเพราะว่าเราตามใจกิเลสหรือตามความอยากของเราเพราะไม่เป็นไปตามที่ ศักยภาพหรือเขาเรียกว่า ความพร้อมที่เราสมควรจะมีหรือไม่ในเรื่องของเทคโนโลยีเราห้ามใจไม่ได้ นะครับนะเพราะปล่อยไปตามอยากนะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากจะให้ร่ำรวยโดยทันตาเห็นนี่คือเป็นในสิ่งที่มนุษย์เรานั้น หลงทางกันครับ เพราะมีนั้นมีได้ครับนะในหลวงและรอเก้านั้นบอกว่าการใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่างเขาเรียกว่าอย่างมีภูมิคุ้มกันของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้พอเพียง แต่ก็ยัง ทำให้ชีวิตนั้น ที่จะใช้ในเรื่องของความหรูหราความอะไรได้ถ้าหากว่าเรา มีศักยภาพหรือมีฐานะที่จะพอมีได้ เราก็ร่ำรวยได้นั่นเองนะครับนะ นี่คือภาคปฏิบัตินะครับนะคือปฏิบัติจริงนั่นเองลุงบุญส่งจึงย้ำว่าลุงบุญส่งปฏิบัติจริงนะครับนะ แล้วก็สอดคล้องในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของหลักอิทธิบาทสี่ ฉันทะความพอใจรักใคร่ในเรื่องของการเลี้ยงควายวิริยะเพียรประกอบในเรื่องของการเลี้ยงควายจิตตะเอาใจฝักใฝ่ในเรื่องของการเลี้ยงควาย วิมังสาหมั่นตรึกตรองพิจารณาหรือประมวลผลเออประเมินผลในเรื่องของการเลี้ยงควายลุงบุญส่งจึงค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงควาย แต่อาชีพอื่นๆที่ลุงบุญส่งมาทำมาหลายเรื่องหลายอย่างนะครับนะแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะลุงบุญส่งไม่ได้มาโฟกัสหรือไม่ได้มาควบคุมตัวเองนั่นเองปล่อยเลยตามเลยปล่อยเป็นไปตามความใจความอยาก ขอบอกตรงๆว่าลุงบุญส่งนั้นตกหลุมอยู่ในเรื่องของกิเลสตัณหาราคะนั้นพอสมควรครับเพราะว่าลุงบุญส่งนั้นเข้าใจว่ามันเป็นความ สุขสุดยอดของมนุษย์ที่อยากมีอยากได้อยากเป็นแต่ที่ไหนได้มันเป็นในเรื่องของความทุกข์ล้วนๆแต่มีความสุขเพียงประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองแต่ความสุขนั้นมีมากมายก่ายกองที่มา เขาเรียกว่าเผาผลาญชีวิตหรือหัวใจของลุงบุญส่งนั้นมาพอสมควรในเรื่องของตัณหาราคะครับนี่คือเป็น บทเรียนของลุงบุญส่งที่บอกให้ลูกๆหลานๆและทุกคนนั้นอย่าหลงไหลใฝ่ฝันแต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มี คู่ครองไม่ให้มี เขาเรียกว่า การสร้างฐานะการสร้างครอบครัวแต่พระพุทธเจ้านั้นบอกให้ทำอยู่ในเรื่องของสายกลางในเรื่องของฆราวาสครับ สายกลางของฆราวาสนั้นก็มีได้ครับมีคนรักมีเขาเรียกว่า มีคนที่เราจะต้องสร้างฐานะครอบครัวสร้าง ความมั่นคงให้กับชีวิตนั้นก็ต้องทำเป็นไปตามขั้นตอนและถูกต้องพุทธเจ้าก็ถือว่า สร้างในเรื่องของเป็นพลเมืองดีสร้างฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีและไม่ มีปัญหากับสังคม เราก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับนะไม่ไปทำผิดในเรื่องของศีล ข้อห้าและไม่ไป นะครับผิดกฎหมายในเรื่องของ ข้อกฎหมายต่างๆเราก็ถือว่าค่อนข้างมีความสุขแล้วก็มีทรัพย์สินมีเงินทองใช้โดยที่ไม่เป็นหนี้เป็นสินเขา นี้ต่างหากที่เราจำเป็นที่จะต้อง อ่าที่เราจำเป็นที่จะต้อง ควบคุมและดูแลและตั้งใจทำให้อย่างต่อเนื่องทำอย่างเขาเรียกว่าอย่างมีความรู้นะครับนะ อ่านี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับนะให้ท่านได้เข้าใจในเรื่องของการชาร์จแบต จะชาร์จอย่างไรพุทธเจ้าบอกแล้วนะครับนะต้องชาร์จในเรื่องของสุญญตาคือความว่าง ฆราวาสนั้น เราไม่ค่อยจะมีจิตใจว่าง นะครับนะที่จะมาคิดในเรื่องของการ แก้ปัญหาในเรื่องของที่เหตุ นะครับนะเพราะเราไม่ค่อยมีปัญญานั่นเองเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นอยู่กับในเรื่องของ ไฟแห่งราคะโทสะโมหะพุทธเจ้าบอกจำเป็นที่จะต้อง นำสุญญตาหรือความว่างนั้นมาทำให้จิตใจเราว่างจากความ เขาเรียกว่าไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะนั้น ให้มัน เหียดแห้งหายไปในเรื่องของ ไฟที่เผาผลาญเรานะครับนะมันเผาผลาญเรา ให้ทุกข์ ตกระกำลำบากมากมายเพราะว่า สิ่งต่างๆนั้นลุงบุญส่งผ่านมามากมายลุงบุญส่งยกตัวอย่างไปแล้วหลายเรื่องครับนะแม้แต่ในเรื่องของ ไฟแห่งกิเลสคือราคะนะครับนะราคะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ อ่าเล่นๆครับนะถ้าเราไม่มีในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของความอยากในเรื่องของกิเลสคือตัณหาราคะนั่นเอง เราก็จะไม่ควบคุมได้เลยนะครับนะท่านลองสังเกตและฟังดูในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองก็รู้ว่าไฟแห่งการหึงหวงไฟแห่งในเรื่องของไม่พอในเรื่องของ กรรมกรรมกิเลสหรือความเขาเรียกว่าความต้องการทางเพศครับนี่ลุงบุญส่งบอกไว้เลยว่าลุงบุญส่งตกไฟแห่งนรกนี้มาแล้วครับเพราะว่า เราคิดว่ามันเป็น ผลสำเร็จหรือความสุขกับเราแต่มันเป็นความทุกข์ร้อนความทุกข์ล้วนๆนะครับนะที่ทำให้บุญส่งนั้นไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ยากความลำบากใจในเรื่องของการไม่เพียงพอต่อเพศตรงกันข้ามหรือการเขาเรียกว่า ความรักความใคร่หรือความหลงในเรื่องของ ไม่เพียงพอในเรื่องของ การมีเขาเรียกว่า ความต้องการทางเพศครับ นี่มนุษย์เราหรือสัตว์ต่างๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันครับในเรื่องของเพศ แต่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นผิดในเรื่องของธรรมชาติครับธรรมชาตินั้นก็ต้องจะเป็นที่จะต้อง สร้างโลกสร้างมนุษย์สร้างสัตว์สร้างอะไรต่างๆนั้นก็ต้องมีการในเรื่องของสืบเขาเรียกว่าสืบพันธุ์สืบสายพันธุ์แต่การสืบนั้นต้องสืบให้ถูกสืบให้ มีความเจริญก้าวหน้าไปในเรื่องของ โลกด้วยนะครับนะเราจึงจะอยู่กันด้วยร่มเย็นเป็นสุขนี้ต่างหากที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจกันครับนั่นก็คือในเรื่องของ อ่าแก้ด้วยปัญญา ปัญญานั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรครับลุงบุญส่งขอโฟกัสและจี้ไปที่ถูกจุดนั่นก็คือในเรื่องของสุญญตาพุทธเจ้า จะไปเทศให้ใครฟังที่ไหนนะครับธรรมะชั้นไหนหรือธรรมะนะครับนะจะมีกี่ร้อยหมวดหรือจะมีกี่ร้อยธรรมะนั้น ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของสุญญตาหรือความว่าง ต้องทำความว่างในเรื่องของ อ่าจิตใจเพราะโลกนี้มันก็คือความว่างอยู่แล้วทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีท่านมี อ่า กี่หมื่นกี่แสนล้านท่านก็ไม่สามารถนำติดตัวไปในเรื่องของการที่จากไปในเรื่องของการเขาเรียกว่าเสียชีวิตครับ นี่ต่างหากลุงบุญส่งต้องพยายามจี้จุดในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านยังไม่ค่อยเข้าใจหรือเข้าใจไม่ถ่องแท้หรือลุงบุญส่งก็ ฝากเป็นข้อคิดและแนวปฏิบัติของท่านที่ประสบความสำเร็จนั้นก็ฝากหรือคอมเมนต์มาหาลุงบุญส่งด้วยว่าท่านปฏิบัติอย่างไรถึงประสบความสำเร็จในเรื่องของ การทำมาหาเลี้ยงชีพการยังชีพให้อยู่ได้ ลุงบุญส่งก็จะโฟกัสไปในเรื่องของที่ว่าเติมไฟเติมแบตที่จะให้ เรานั้นมีพลังต่อสู้กับความยากลำบากในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับนั่นก็คือสร้างความว่างในจิตใจ ให้จิตใจนั้นว่างจากไฟแห่งโลคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ ให้ลดน้อยถอยลงหรือให้ว่างไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเจือปนหรือเข้ามายึดแน่นอยู่ในจิตใจของเราปล่อยวางให้ไปให้หมดแล้วทำใจ เราให้ว่าง เมื่อใจเราว่าง เราก็เกิดในเรื่องของสติปัญญาเกิดขึ้นในเรื่องของมองเห็นในเรื่องของปัญหาขึ้นเราก็มองเห็นที่จะแก้ปัญหาได้ นี่ต่างหากครับที่เราจะเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับที่เราสเปะสปะที่เราทำแล้วไม่ค่อยได้ผลทำแล้วไม่ค่อยสำเร็จทำแล้วไม่ค่อยมีความสุข เราก็ต้อง มาเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่า ธรรมะแต่ละบทธรรมะแต่ละตอนนั้นเป็นเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า เป็นเอ่อเป็นพ่วงแพหรือเป็นเรือแพหรือเป็นยานพาหนะที่นำพาเราก้าวข้ามจากความยากจนก้าวข้ามจากความเป็นหนี้เป็นสินก้าวข้ามจากความทุกข์ ก้าวข้ามสิ่งต่างๆนะครับนะที่นำพาเราให้พ้นจากความทุกข์และหลับดับทุกข์ครับนี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งต้องจะเป็นที่จะต้องพยายามเผยแพร่และพยายาม ให้ท่านเก็บมาคิดและพยายามปฏิบัติครับทีละเล็กทีละน้อยหรือสร้างเป็นนิสัยให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของ ชาร์จแบตนะครับทางด้านจิตใจ เพื่อให้จิตใจนั้นมีพลังที่จะต่อสู้เพราะว่าต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดไม่ให้ล้มหายตายจากไม่ให้ล้มหายจาก การที่เราเป็นหนี้นะครับนะเพราะว่าเราเป็นหนี้ เรา สร้างขึ้นมาได้ว่ามีหนี้เราก็ต้องมีปัญญาที่จะแก้หนี้ได้นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับนะให้กำลังใจและให้ไฟกับท่าน เราก็ต้องพยายามแก้จะแก้อย่างไรนั้นเราก็ต้องแก้ที่เหตุนะครับนะที่เราเกิดหนี้นั้นมันเป็นเกิดเพราะอะไรแล้วการมีหนี้แล้วเราเอาหนี้นั้นมาสร้างรายได้เพิ่มรายได้หรือไม่หรือไม่ได้สร้างรายได้หรือไม่ไปเพิ่มรายได้ หรือนำมาใช้กินใช้จ่ายภายในตัวเราเองเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายครับ ลุงบุญส่งก็ฝากเป็นแนวคิดว่าแล้วเราจะสร้างกันอย่างไรเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเรามีที่ดินอยู่เท่าไหร่เราก็ ปลูกนะครับนะพืชผักสวนครัวเพื่อที่จะ ให้ได้กินได้ใช้เพื่อนำชีวิตรอดก่อนนะครับนะแล้วก็เติมเพิ่มในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรเก็บออมนะครับนะเหมือนกับที่สมัย ลุงบุญส่งเป็นเด็กก็ได้ยินในเรื่องของคำสอนหรือในแบบคำสอนของ สมัยที่ลุงบุญส่งเป็นเด็กนั่นก็คือมักกะโทนะครับนะ ได้พันเมล็ดผักกาดมาเขาก็นำมาเพาะปลูกนะครับนะ ก็เพื่อที่จะให้ยังชีวิตให้ชีวิตนั้นอยู่รอด ก็ขยายในเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ผักนะครับนะปลูกได้เยอะเขาก็นำไปขายปลูกได้มากเขาก็ นำไปในเรื่องของการจำหน่ายเพื่อที่จะหารายได้เข้ามาเสริมเติมแต่ง เห็นไหมแล้วเขาเขาเริ่มจากเล็กๆนะครับนะเพื่อเพาะพืชผลเพื่อทำมาหากินหรือทำกินเพื่อให้พอกินก่อนเป็นอันดับแรกนี่ต่างหากเราผิดพลาดครับที่เราไม่ได้คิดตรงนี้ เราเป็นชาวนาเราก็เป็นในเรื่องของ อ่าทำข้าวขายล้วนๆแต่ไม่ได้มองเห็นในเรื่องของ อ่าอาหารนะครับที่เป็นกับข้าวนั้น มันเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปี เห็นไหมล่ะครับนะสิ่งต่างๆนี้มันประกอบไปในเรื่องของความต้นทุนในเรื่องของความต้องการ ในเมื่อความต้องการคนเรามุ่งหาแต่เงินทอง